สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่ Bucket ค่ะ ค่ะ วันนี้มากับเกาหลีนิดนึงนะคะ <laughs> อย่างที่เห็นไปแล้วนะคะ วันนี้มากับชุด bucket ของ Seventeen Tour นะคะ Seventeen Tour Again Follow นะคะ in Cinema นะคะ มันเป็นภาพยนตร์นะคะ แล้วเขาก็ออกชุด bucket มานะคะ ซึ่งตอนนี้ดิฉันเหมือนหอบอะไรสักอย่างนะคะ วันนี้ป๊อปคอร์นทัฟเฟิลหมดนะคะ เลยกินรส original เอายังไงดีล่ะ เดี๋ยว ดิฉันไม่สามารถจริงๆ คุณผู้ชมค่ะ ขออนุญาตนะครับ อ่ะ เริ่มจากแบบ cup ก่อนนะคะ มันจะแยกเป็นสองชุดนะนะคะ ถ้าเอาชุดที่เป็นแก้วนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ได้ป๊อปคอร์นนะคะหนึ่งถุงนะคะ อันนี้รสทรัฟเฟิลแต่ยังไม่แกะกินเอาไว้กินที่บ้าน นะคะ แล้วก็ตัว cup นะคะ โอ้ตายแล้วทรมานจัง อ่ะ อันนี้เป็นตัว cup นะคะ เป็นทรัฟเฟิล Seventeen นะจ๊ะ เออ มันต้องให้ได้อย่างนี้นะคะ สองอย่างนี้นะคะ สามร้อยกับห้าสิบบาทนะจ๊ะ เซตที่สองนะคะ เป็นถังเหล็กนะคะ ถังป๊อปคอร์นนะคะ นะคะ ก็จะได้น้ำหนึ่งแก้วนะคะ นะคะ แล้วก็ตัวถังเหล็กนะคะ เนื่องจากน้องเขาใส่มาในถุงให้ฉันลำฉันน่ากลัวมากนะคะ อ่าเนี่ย <laughs> นะคะ อ่ะ เป็นรูปเดียวกันนะคะ อ่า นะจ๊ะ สองอย่างนี้นะคะ สามร้อยเก้าสิบบาทนะจ๊ะ จะซื้อทั้งสองชุดนะคะ เจ็ดร้อยกับสี่สิบบาทนะคะ ถ้าซื้อสองชุดนะคะ ซื้อทั้งตัว cup ด้วย แล้วก็ซื้อทั้งถังเหล็กด้วยนะคะ อ่ะ เน้นอีกรอบนะคะ ชุดที่เป็นแก้วนะคะ นะคะ ได้ป๊อปคอร์นหนึ่งบวกกับแก้วน้ำพร้อมน้ำนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ แล้วก็ตัวที่เป็นถังเหล็กนะคะ ชุดถังเหล็กก็สามร้อยกับเก้าสิบบาทนะคะ ได้ bucket นะคะ ที่เป็นถังเหล็กพร้อมน้ำนะคะ อีกหนึ่งแก้วนะคะ สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ใครสนใจเซตของ Seventeen Tour Again Follow นะคะ ก็ ซื้อได้เลยนะคะที่ Major ทุกสาขานะจ๊ะวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ วันนี้ ไปก่อนละค่ะนะคะต้องหอบพะรุงพะรังกลับบ้านนะคะไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ